ขณะนี้เวลา 14:05 น.นะครับ ดูแดดจัดมาก power ของแอร์นะครับ กินแค่ 41 วัตต์เองนะฮะ 40 วัตต์ กินแค่คอยเย็นนะครับ ช่วงบ่าย 2พลังงานดีมากๆนะครับผม ตัวนี้ดีมากๆ ท้องฟ้าโปร่ง นะครับ ดีมากๆ 37 วัตต์นะครับ ดูการกินต่อเนื่องนะครับ อันนี้แสงแดดจ้าเลย กินแค่ 33 32 วัตต์นะครับ พลังงานจะต่ำมาก ถ้ากรณีที่แผงโพลีได้รับ แสงแดดโดยตรงนะครับ โดยไม่มีเมฆบดบังนะครับ ก็จะถือว่าการกิน กำลังไฟการสร้าง ผลิตไฟฟ้าให้บูสต์ MPPT นะครับ แล้วก็ ส่งแรงดันไปสู่บอร์ดอินเวอร์เตอร์ ประสิทธิภาพดีมากนะครับ กินไฟแค่ 40 41 วัตต์ ข้อดีของแผงโพลีนะครับ ก็จะ ทนความร้อนสูงนะครับ จริงแล้วก็เหมาะสำหรับประเทศที่อยู่ในเขต เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างประเทศไทย เมียนมา กัมพูชา พวกประเทศ ลาว แล้วก็ ประเทศใกล้เคียงนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตร้อนนะครับ แต่ว่าในคุณภาพของโมโนก็สามารถที่จะพัฒนา เข้ามาสู่การรับแสงแดดโดยตรงและ มีการระบายความร้อนที่ดีแล้วนะครับ เทคโนโลยีก็ถูกพัฒนามา นี่ผ่านไป 3-4 นาทีแดดจะจัดกินไปแค่ 40 กว่าวัตต์ ประสิทธิภาพได้ดีมากครับ พลังงาน อยู่ในจอที่เป็น power smart meter นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับนี่ในจอมือถือผมจะเห็นตัว power สีเหลืองนะครับ Air Solar Hybrid เรากินไฟอยู่ที่ 384 387 วัตต์นะครับ ค่ากระแสอยู่ที่ 2 แอมป์นะครับ ก็จะมี การกินกระแสที่ เพิ่มขึ้นจากเวลาบ่าย 2 โมงนะครับผม นี่เนื่องจากว่าตอนนี้ก็แดดก็เริ่ม มีฟิล์มบางๆของเมฆบังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพแวดล้อม นะครับผม นะครับแสงแดด ก็จะมีฟิล์ม ของเมฆนะครับ กำลังไฟก็จึงกินอยู่ที่ประมาณ 395 วัตต์ครับผม